สวัสดีครับผมและนี่คือการแข่งขันที่จะวัดความสามารถเฉพาะด้านซึ่งจะเปลี่ยนเกมในทุกทุกครั้งที่แข่งขันกันครับ โดยจะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้เป็นแชมป์และนี่คือ Roblox Challenge สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ parkour ครับผมในภาษาฝรั่งเศสนั้นครับแปลว่าวิ่งทุกที่นะฮะซึ่งกีฬา parkour นั้นเป็นกีฬาประเภท street sport นะครับผมโดยใช้เมืองทั้งเมืองเป็นสนามฝึกซ้อมในการวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางหรืออุปสรรคต่างๆซึ่งในทางสากลครับผมเราจะรู้จักกีฬานี้กันดีในนามว่า free running นะครับ ในครั้งนี้ครับผม Roblox Challenge จะพาทุกคนไปคลุกคลีลิ้มรสกลิ่นปูนและอากาศจากการกระโดดระหว่างตึก และปีนป่ายไปสู่จุดสูงสุดกับเกม parkour ครับ เอาละฮะตอนนี้เราเหลือเพียงสองท่านครับผมที่จะมาต่อสู้กันในภารกิจสุดท้ายนะครับผม คนแรกครับผมผู้กล้าหน้าใหม่บัสภูมิพัฒน์จันทสาร อีกคนนึงครับเคยเข้ามาอยู่หน้าที่แห่งนี้เมื่อครั้งที่แข่ง Mount Everest ครับผม พี พี พีรวิช สแกแสง แล้วนะครับผมหน้าตาของเขาจะเป็นไงฮะเชิญฮะมาเลยครับโอเคครับมาเลยฮะข้างๆเลยครับเชิญฮะโอ้โหสวัสดีครับทั้งสองท่านนะฮะก็อ่ะเริ่มต้นนะฮะเอาคนนี้ก่อนนะฮะคุณบัสเข้าเสร็จภารกิจที่สามนี่เร็วมากนี่ถือว่ายากเอางี้ก่อนฮะภารกิจที่สามกับภารกิจที่สองเนี่ยยากกว่ากันนะ
กิจที่สอง
อืมตอนนั้นประหม่าขนาดไหนฮะ
มาถึงภารกิจสองนะ
ครับ
ผมตอนนั้นผมมองไม่เห็นตึกสุดท้ายผมเลยไม่ได้ไปต่อ
อืมแต่ก็รอดมาถึงจุดนี้ได้นะครับผมแล้วก็โชว์ความ top form ไปให้ดูนะฮะนี่ก็เป็นครั้งแรกถามหน่อยฮะตื่นเต้นไหมฮะ
เด่นนะ
เตรียมความรู้คิดว่าความรู้ที่เตรียมมาจะมาอยู่ในคำถามนี้ไหมฮะ
จะ
จะนะครับโอเคครับมาที่เอ้าก่อนก่อนที่จะไปถามพีพีคุณบ้านมีอะไรอยากจะบอกพีพีไหมครับ
เต็มที่
เต็มที่นะฮะเอาเลยฮะมาที่พีพีครับผมอดีตคนที่เคยมาแข่งและได้มายืนตรงนี้เมื่อครั้งที่เจ็ดนะฮะนี่คือครั้งที่สิบเอ็ดแล้วรู้สึกไงฮะยังประมาทยังตื่นเต้นเหมือนเดิมไหมฮะ
ก็ครับตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยครับ
อันไหนภารกิจไหนที่ถือว่าทำเราตึงที่สุดนะ
ภารกิจแรกก็รู้สึกตึงแล้วฮะ
อืมแล้วมีอะไรอยากจะบอกบัตรไหมครับ
ไม่รู้สิ ผมอยากเห็นคุณอยู่ในเดอะแกนนะครับ
เอาแล้วฮะก็นั่นแหละครับผมหนึ่งในสองคนนี้ครับผมจะมีหนึ่งคนเป็นแชมป์ซึ่งจะตัดสินกันในภารกิจสุดท้ายนะครับผมเชิญประจำที่ฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ ทั้งสองท่านประจำที่แล้วนะฮะ จุดนี้คนหนึ่งเคยมายืนอีกคนหนึ่งไม่เคยมายืน ถ้าเป็นผมผมบอกเลยนะฮะตื่นเต้นเท่ากันนะฮะ โอเคครับ ฟังดีๆนะครับผม ฟังกติกาดีๆนะฮะ กติกาในภารกิจสุดท้ายครับผม ทั้งสองคนครับจะได้ฟังคำถามหนึ่งคำถาม ซึ่งจะมาในรูปแบบบทความซึ่งยาวแค่ไหน ไม่ทราบ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือตอบคำถามนี้ให้ถูกครับ ง่ายๆเลยฮะ โดยต้องกดปุ่มด้านหน้า เพื่อตอบนะครับ ถ้าถูกเป็นแชมป์ทันที แต่ละคนครับผมมีสิทธิ์ผิดคนละหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดการตอบผิดครั้งที่สองขึ้นมา อีกคนหนึ่งเป็นแชมป์ทันที คนทั้งสองคนครับสามารถกดปุ่มตอนไหนก็ได้ ถึงแม้ผมยังอ่านคำถามไม่จบคุณกดก็ได้เลย ถ้าคุณคิดว่านั่นคือคำถามนะครับ และก็เมื่อกดแล้ว คุณจะมีเวลาตอบหนึ่งนาทีนะครับผม ถ้าเกินเวลานั้นจะถือว่าบังคับผิดหนึ่งครั้งนะครับ สิ่งที่จะเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ ถ้าผมอ่านคำถามจบแล้ว จะทำการจับเวลาห้านาทีนะฮะ ถ้าห้านาทีแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เงินรางวัลจะถูกลดลง และมีช้อยมาให้เลือกห้าตัวเลือกครับ และในอีกกรณีหนึ่งครับ ถ้าทั้งสองคนตอบผิดไปแล้วคนละครั้งก็จะมีช้อยมาให้เช่นกันนะครับ ถ้าคุณมั่นใจและคุณคิดว่านั่นคือคำถามก็กดเลยนะฮะ ซึ่งผู้ที่เป็นแชมป์ครับผมจะได้รับเงินรางวัลและยังมีสิทธิ์เข้าแข่งขัน The Grand Roblox Challenge สองพันยี่สิบเอ็ด ในสิ้นปีนี้นะฮะ โอเคนะครับ พร้อมนะครับ ขอให้โชคดีฮะ ภารกิจสุดท้าย ฟังครับ อย่างที่ทราบกันดีครับ ว่าการอัปเดตของเกม PARKOUR ในแต่ละครั้งนั้น จะมีการเพิ่มสิ่งปลูกสร้าง และปรับสมดุล เพื่อให้ตัวเกมนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น บางครั้งครับ การอัปเดตแต่ละที ก็เป็นการปรับปรุงเรื่องของประสิทธิภาพในตัวเกมเล็กน้อย แต่บางครั้งการอัปเดตนั้น ก็ทำให้ตัวเกมเปลี่ยนไปอย่างมากมาย ทั้งในเรื่องของสิ่งก่อสร้าง แรงเสียดทาน ระบบต่างๆ และไอเทมที่คอยช่วยเหลือภายในเกม อย่างนิ่งๆนะครับ ซึ่งไอเทมนั้นครับ จะแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกัน ประเภทแรกคืออุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆ เช่น Bloxy Cola หรือ Adrenaline Belt ที่ให้ใช้ในภารกิจที่สองนะฮะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือ ถุงมือ ซึ่งบางชิ้นก็มีประสิทธิภาพมากจนทำให้โดนแบนจากการแข่งขัน แต่ครับ แต่บางชิ้นฮะ ก็ทำการปรับสมดุลให้เหมาะสมกับตัวผู้ใช้และตัวเกม ในการอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดแปด ก็คือเวอร์ชันปัจจุบันนี้นะฮะ มีถุงมือชิ้นหนึ่งครับ ที่ทำการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการสวมใส่ ซึ่งนั่นคือถุงมือที่มีชื่อว่า Custom Glove นิ่งอยู่นะฮะ ยังนิ่งนะฮะ โดยได้ทำการเปลี่ยนเลเวลขั้นต่ำในการใช้งานให้น้อยลง เพื่อให้ผู้เล่นหน้าใหม่ ได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆ โดยก่อนหน้าที่จะทำการอัปเดต patch หนึ่งจุดแปดแปด นั้น เลเวลขั้นต่ำที่สามารถจะใช้งาน Custom Glove ได้ต้องมีเลเวลเท่าไหร่ครับจับเวลาฮะ
โอ้โห เยี่ยมเลย
เอาละครับผม ห้องส่งอย่าพิมพ์คำตอบนะฮะถ้ารู้คำตอบกดเลยนะครับผมเอาละฮะ ขอย้ำคำถามนะครับ ถ้าเลเวลขั้นต่ำที่จะสามารถใช้งาน Custom Glove ได้ต้องมีเลเวลอะไร ซึ่งเป็นต้องเป็นเลเวลก่อน patch หนึ่งจุดแปดแปด นะครับผม ย้ำนะครับ ก่อนหน้าอัปเดตนะฮะ
อืม
เอาเลยฮะ หนึ่งนาทีผ่านไปครับ ถ้าคิดว่านี่คือคำตอบกดปุ่มไว้นะครับ แต่ละคนมีโอกาสผิดคนละครั้งนะครับ ตรงนี้คือช่วงที่ปวดใจที่สุดนะ มีข้อมูลอะไรดึงมาครับ ตอบถูกเป็นแชมป์ฮะ แต่ถ้าตอบผิดสองครั้งอีกฝั่งหนึ่งส้มหล่นฮะ แค่นี้ครับ โอ้ นี่คือแบบนิ่งจริงๆฮะ ก็ เอาละฮะ สองนาทีผ่านไปครับ ขออนุญาตถามนะฮะ ตอนนี้คุณบัสมีอะไรอยู่ในหัวหรือกำลังหาข้อมูลอะไรอยู่ฮะ ยังไงฮะ
กำลังหาอยู่
แล้วคุณพีพีครับ
ก็กำลังค้นข้อมูลในสมองอยู่ฮะ
เอาละฮะ ใครจะกดได้ก่อนกันนะ และกดแล้วตอบถูกหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่งฮะ สองนาทีครึ่งนะครับผม อย่าลืมนะ ถ้าห้านาทีแล้วจะมีช้อยมาให้ แต่เงินรางวัลถูกลดลงนะครับ จากใจจริงนะผม ก็อยากให้มีใครสักคนกดปุ่มนะครับผม เพื่อไม่ให้เกินห้านาที รอบนี้ฮะ ถามคำถามเรื่องของอดีตฮะ สามนาทีแล้วครับ ตอนนี้ฮะ ผมนอกจากสองคนนี้จะเครียดนะฮะ กองเชียร์น่าไม่น่าเครียดเท่าไหร่นะฮะ ไม่รู้ครับว่าเว็บไซต์ไหนหรือสมองส่วนไหนจดจำสิ่งนี้ไว้บ้าง ตอนนี้เหลือสี่นาทีครับ ไม่ ต้องบอกว่าตอนนี้เหลือเวลาหนึ่งนาทีครับ อีก สามสิบวินาทีฮะ อีกสิบห้าวินาทีครับ จะได้สองร้อยห้าสิบบาทหรือสองร้อยฮะ
เฮ้ย ก็เยอะอยู่แค่เดี๋ยวนะ
ห้านาทีครับ หมดเวลาครับผม เงินรางวัลลดลงครับ ช้อยดูในห้องประกาศนะครับ มาครับ เอาเลยฮะ ช้อยครับ ข้อแรกครับ สามสิบ ข้อที่สอง สามสิบห้า ข้อที่สาม สี่สิบ ข้อที่สี่ สี่สิบห้า และข้อที่ห้า หกสิบ หนึ่งในห้าข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เอาแล้วนะฮะ เอาแล้วนะฮะ
โอ้โห
ในที่สุดก็มีคนกดแล้วนะฮะ ก่อนที่จะตอบนะฮะ บัสครับ ชัวร์ไหมฮะ
ชัวร์
กลัวนะครับ
ไม่ชัวร์
ไม่ชัวร์ ตอนนี้ลังเลอะไรกับอะไรอยู่ไหมฮะ หรือว่าไม่ไม่มีอะไรในหัวเลย
ลังเลอยู่ระหว่างสองอันนะ
ลังเลอยู่ระหว่างสองอัน คืออะไรกับอะไรฮะ
เออเออบอกได้ไหมเนี่ย
อ๋อ เก็บไว้ในใจก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ตอนนั้นจะตอบเลยนะฮะ อะไรครับ สิ่งที่จะตอบคืออะไรครับ
หกสิบครับ
หกสิบนะฮะ ถ้าตอบถูก เป็นแชมป์เลยนะครับ แต่ถ้าตอบผิด พี พี มีสิทธิ์ตอบ แต่ถ้า พี พี เลือกที่จะไม่ใช้สิทธิ์ตอบ คุณก็สามารถกดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่คือผลครับ คำตอบครับ เอาแล้วฮะ คำตอบครับ แล้วก็คำตอบครับ แล้วก็ แล้วก็คำตอบครับคำตอบครับ แล้วก็ แล้วก็คำตอบครับคำตอบครับ คำตอบครับ ผิดฮะ
โอ้ เฮ้ย
ยังไม่ใช่ฮะ
ได้ไงวะผิดได้ไงวะ โอ้ how the fuck
พีครับ
ครับ
มีสองทางให้คุณเลือกครับ คุณเลือกจะตอบเลยหรือคุณจะรอไปอีกฮะ
ยังคิดไม่ออกเลยครับ
ยังคิดไม่ออกหมายความว่าคุณจะขอหาข้อมูลต่อนะครับ งั้น เชิญเลยครับผม ใครกดก่อนก็ได้สิทธิ์ตอบก่อนฮะ ตอนนี้ครับเหลือแค่สี่ช้อยครับ เอาแล้วนะฮะ พีพีกดแล้วนะฮะ
อ่าผมขอเดาว่าต้องเวลสี่สิบก่อนถึงจะสามารถใช้ได้ครับ
สี่สิบนะฮะ ขอโทษนะฮะ ขอกลับไปที่คุณบัตนะฮะ ไอ้สองตัวเลือกเนี่ย อีกตัวเลือกหนึ่งใช่สี่สิบไหมฮะ
ใช่
สี่สิบ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ พีพี
ห้าสิบครับห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบ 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 แสดงว่ามันมีลังเลอยู่อีกข้อหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถ้าตอบถูกเป็นแชมป์นะครับ ขออนุญาตนะครับ บัสคิดว่า พีพี ถูกหรือผิดฮะ
เลย
โอเคนะฮะ ขอโชคดีครับ คำตอบครับ
โดนโค้ชต่อยแน่กู
จะโดนโค้ชต่อยหรือเปล่านะฮะ
<laughs>
สี่สิบ คำตอบครับ คำตอบครับ แล้วก็ แล้วก็ คำตอบครับ แล้วก็ แล้วก็ คำตอบครับ คำตอบครับ แล้วก็ ผิดฮะ ยังไม่ใช่ครับ
ชิบหายละ
เอาแล้วฮะ เหลือสามช้อยฮะ การกดปุ่มครั้งต่อไปมีผลแล้วนะครับ
ชิบหายละ
นะครับผม ใครจะตอบก็กดปุ่มนะครับ
ได้แค่คำตอบเดียวละ
เพราะว่าการกดปุ่มครั้งนี้ จะเป็นการกดครั้งสุดท้ายนะครับ
สิบห้า สิบห้ากับสี่สิบห้า
เอาแล้วนะฮะ บัสกดแล้วนะครับ อะไรฮะบัส
อันนี้ผมผมก็ขอเดาอีกแล้วคือ ที่ผมเดานะคือ ไอสองไอข้อสองเวลสามห้ามันดูต่ำเกินไปผมเลยไม่ค่อยสนใจ
อืม
แต่ที่เดาคือผมควรจะเลือกสี่เพราะว่ามันดูเวลสูงที่ควรจะ ควรจะลดมาให้ผู้เล่นใหม่เล่น
อืม คือตอนนี้มั่นใจว่าเป็น
เฮ้ยกูตายละ
มั่น ตอนนี้มั่นใจว่าเป็น สี่สิบห้า ใช่ไหมครับ
มั่นใจนะ
ตายตายละตายละโดนโค้ชต่อยแน่กู
กลับมาที่ พี พี ฮะ
อะ
คิดว่า สี่สิบห้า ถูกไหมครับ
แน่นอนครับ
แน่นอนว่า
ถูกครับ
เอาแล้วนะฮะ
ไม่รู้ผมไม่รู้
ไม่รู้นะฮะ การกดปุ่มครั้งนี้ และการตอบครั้งนี้สรุปนะฮะ ย้ำอีกรอบ บัสตอบว่าอะไรครับ
เออสี่สิบห้า
สี่สิบห้า นะครับ ถ้าถูก บัสเป็นแชมป์ ถ้าผิด พี พี เป็นแชมป์นะครับ และนี่คือผลครับ คำตอบครับ เอาเลยฮะ คำตอบครับ แล้วก็แชมป์คน
ถูกต้องนะครับ
ยังฮะ โอ้โห อันนี้คือใส่ก่อนเลยนะฮะ
พูดแบบ
แชมป์คนที่สิบเอ็ดจะเป็นของใคร
ตีปากเลย
คำตอบครับ คำตอบครับ แล้วก็ แล้วก็คำตอบครับคำตอบครับ แล้วก็ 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 ถูกต้องแล้วครับผม เรียบร้อยฮะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย มาครับ มาหมดเลยฮะ
ใช่
มาหมดเลยฮะ มา โอ้โห
ไอพีโดนไอโตกระทืบตายห่าแน่
ไป ไปหยิบ ไปหยิบ ไปหยิบถ้วยเลยครับ ไปหยิบถ้วยเลยฮะ ในเว็บไซต์แฟนดอมของ Roblox Parkour ได้มีการเขียนอธิบายถึงการอัปเดตล่าสุดในเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดแปด ไว้ ซึ่งในการอัปเดตนั้นหนึ่งในหัวข้อย่อยที่อยู่ในการอัปเดตนี้ก็คือ Custom Go ซึ่งได้ทำการปรับเปลี่ยนเลเวลขั้นต่ำในการใช้งานจาก สี่สิบห้า เป็น สามสิบ นั่นเอง
ด้วยตัวผมที่ผมรู้อยู่แล้วว่า custom โกบอะตอนเนี้ยมันเวลสามสิบผมเลยเอาวิธีว่าแบบ
โอ้
เออ
ให้มันแบบมันลดพอที่แบบเล่นได้อะผมเลยเดาสี่สิบห้า
โว้ว กูต้องขึ้นไปบนป้ายนี้ให้ได้ ด้านบนแม่งมี Rickroll
เอาละฮะ สุดท้ายนะผมจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม
ผมรู้อยู่
แชมป์ปากัวย้ำอีกรอบนะครับผม คุณบาสครับ ภูมิพัฒน์จันทสารนะ โอ้โห แชมป์คนที่สิบเอ็ด และครั้งหน้าจะเป็นใครนะผมกับการแข่งครั้งต่อไปครับผมกับ Phantom Force นะฮะ วันนี้ครับ พวกเรา Roblox Challenge ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ